ยิ่งเราด่ายิ่งทำให้เราเครียดค่ะ อันนี้ การด่าการบ่นการว่า บางทีบางคนก็อาจจะเข้าใจว่า มันเป็นการปลดปล่อยมันเป็นการระบายออกมันมีความสุขที่ได้ระบายออก แต่จริงๆแล้วนะ มันทำให้เรายิ่งเครียด ในขณะที่เราด่าในขณะที่เราบ่น คุณเคยสังเกตตัวเองไหมคะ ว่าในขณะที่คุณด่าไปนะ อารมณ์มันร้อนใช่ไหมคะตัวเราก็รู้สึกจะร้อนรนหงุดหงิดคำพูดไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่พูดออกมา มันก็จะออกมาด้วย ความโมโห บางทีมันไม่ได้คิดคำพูดนั้นหลุดออกไปแล้วมันไม่ได้คิดแล้วคนที่รับฟังเขาก็จะได้รับ สิ่งที่ไม่ดีตามขึ้นมาถ้าเราไปด่าไปบ่นโดยใช้อารมณ์การใช้อารมณ์ว่าการด่าการบ่น บ่อยๆ มันก็จะทำให้เรานี่เกิดความเครียดค่ะ เราเครียดเพราะว่าเราต้องขุดหาคำมาด่า เลือดก็สูบฉีดทำให้เราปวดหัวเกิดความเครียดแล้วก็เหนื่อยหายใจแรงเพราะว่าเราโกรธใช่ไหมคะการด่าแต่ละครั้งก็คือมันอยู่ในอารมณ์โกรธถ้าเราโกรธแล้วคำด่าออกมามันก็จะรุนแรงแล้วเราก็ใช้พลังงานเยอะพอเราหายโกรธหรือว่าพอหยุดด่ารู้เลยว่าเราเหนื่อยทำไมวันนี้ถึงเหนื่อยจังเลยเพราะว่าเราใช้พลังงานในการด่าการบ่น เราเสียพลังงานไปเฉยๆนะคะ ฉะนั้นนี่เราควรที่จะระงับอารมณ์ พูดกันด้วยเหตุผลดูว่าเป็นเพราะอะไรถ้าเรามีนิสัยที่โกรธหรือโมโห ง่ายๆคำด่าคำบ่น ที่เราพูด มันเป็นผลเสียต่อตัวเราต่างโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ตามมาเช่นความดันโลหิตสูงหรือว่าเส้นเลือด ในสมองแตกนะคะโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็มีสูงค่ะ ฉะนั้นความเครียดถ้าเครียดบ่อยๆเขาบอกว่าความเครียดเครียดบ่อยๆโอกาสที่เป็นมะเร็งก็มี เห็นไหมคะว่าโทษมันมีเยอะแยะมากมายฉะนั้นเราไม่ควรที่จะเครียดหรือว่าไม่ควรที่จะด่า เราควรที่จะ ดูด้วยเหตุผลและ ฟังเหตุผล แล้วทำใจเย็นๆเพราะทุกสิ่งเพราะทุกคน ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบค่ะไม่มีใครที่จะเก่งไปทุกๆอย่างฉะนั้นเราต้อง ให้โอกาส แล้วใจเย็นๆแล้วก็ดูแล้วก็คิดซะว่า วันนี้ผิดก็แก้ไข ถ้าทำพลาดก็ทำใหม่ ทำให้ดีๆ ทำให้ดีกว่าเดิม เราไม่ต้องไปด่าไปบ่น เพราะนอกจากเราเสียสุขภาพจิตแล้ว เรายังทำให้หน้าตาเราไม่สวยนะคะ แล้วถูกมองว่ากลายเป็นนางยักษ์ร้ายใช่ไหมคะ ถูกมองเป็นคนใจร้าย หน้าตาก็ไม่สวย แถมเราจะมีโรคภัยไข้เจ็บตามมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน ถ้าเราทำบ่อยๆ คิดบ่อยๆ เครียดบ่อยๆ ด่าบ่อยๆ มันก็เป็นผลเสียนั่นแหละค่ะ ติดตามสาระดีๆจากเพจ ครูถา เมคโอเวอร์ คุณครูสอนภาษาไทยแรงบันดาลใจนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ